แน่กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้นะฮะช่วงเจาะดวงกับหมอช้างนั่นเองครับคริสปกติชอบดูดวงชอบเช็คดวงชอบเช็คนิสัยอะไรอย่างนี้ไหม
ชอบนะแต่ไม่ค่อยได้ไปเช็คอะไรเลยครับ
ก็แบบว่าเรามุมผู้ชายอะเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยแบบว่าไปอย่างนั้นแต่ว่าเป็นผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องอยากรู้และเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ไปพร้อมกันครับว่าดวงของคริสที่หมอช้างเช็คให้หนุ่มราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะโดยเฉพาะในปีนี้ครับสตาร์ทที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะเรื่องของการงานนั่นเองครับดูซิว่านี่พอมีจังหวะชีวิตตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่อนะฮะคริสพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับเช็คดวงการงานนะฮะสวัสดีครับหมอช้างครับ
เรามาเจาะดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎกันนะครับ ราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเป็นราศีหนึ่งนะครับที่มีความวุ่นวายในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ และแน่นอนนะครับเรื่องที่วุ่นๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการทำงานนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ราศีกรกฎนั้นนะครับเป็นราศีที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวายหรือแม้กระทั่งเรื่องของความอึดอัดใจในการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าจังหวะดวงดาวเนี่ยมันมีดวงดาวใหญ่ๆหลายดวงนะครับ คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะราศีที่เขาโดนดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ยมีแต่พวกราศีเมษราศีตุลจริงๆทุกราศีเนี่ยโดนดาว2ดวงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลกระทบเนี่ยแตกต่างกันนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับ เรื่องจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกว่าครับที่อยู่ได้นะครับ แต่ว่าคับใจเนี่ยอยู่ลำบากนะครับ คนที่เกิดราศีนี้บางทีจะพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับ เหมือนน้ำท่วมปากดังนั้นเนี่ยในช่วงปีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าความมั่นใจในตัวเราก่อนนะครับ อย่างที่2คือความรู้ความสามารถ ถ้าหาก2อย่างนี้คุณมีนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลุยได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือดวงดาวดีๆเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับ ก็ยังเป็นจังหวะที่ดวงดาวนั้นเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นจังหวะในเรื่องของการทำงานนั้นส่งผลดีได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าขอนิดนึงนะครับก็คือว่าใครที่เกิดในราศีนี้พยายามจัดโต๊ะทำงานบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงมีเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ อย่าปล่อยให้มันมีของเก่าๆของไม่ได้ใช้อยู่บนโต๊ะมากจนเกินไปนะครับ เปลี่ยนฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานอยู่เสมอนะครับ ความวุ่นวายจะลดน้อยลงอย่างแน่นอนครับ
ดวงแรกครับหมอช้างเช็คให้ฮะเป็นไงบ้างครับคริส
ก็ดีครับโอเค
<laughs> ครับตรงไหมว่าเขาบอกว่า
คิดว่าตรงครับตรง
ชีวิตมีความวุ่นวายยุ่งเหยิงในเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็มี เหมือน มีอะไรต้องทำมากขึ้นเยอะเลยครับ
นะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับแล้วก็เนี่ยเปลี่ยนแล้ว
ครับ ครับ
นะว่าได้อยู่บ้านเดอะสตาร์แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีผมเชื่อว่าก็จะมีการขยับขยายตามที่หมอเขาบอกนะก็สำคัญก็ต้องเชื่อที่หมอเขาบอกมันก็เหมือนเป็นการชี้รู้ไว้แก้ไขได้แนวทางด้วยว่าสำคัญคือถ้าเรามีความรู้ความสามารถเราหมั่นฝึกปรือไว้
อืม
นะตอนนี้ก็ คริสก็แม้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปฝึกกับเพื่อนนะฮะต่อเนื่องแต่ว่าเราก็มุ่งมั่นฝึกของเราเองต่อไปเนาะแล้วเดี๋ยวพอจังหวะมาเดี๋ยวก็ต้องมีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวไปต่อยอดอะไรอย่างนี้กันไป
ใช่ครับ ครับ
นะอ่ะแจ่มกันเลยทีเดียวครับอ่ะอันต่อมามาดูเรื่องที่สาวๆน่าจะอยากรู้กันหน่อยดีกว่าครับว่าความรักของหนุ่มคริสเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับอ่ะลุยเลยครับหมอช้างครับความรักครับ
เรามาเจาะดวงในเรื่องของความรักสักนิดนึงนะครับเพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยถ้ามีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับบางทีปัญหาความอึดอัดใจเนี่ยมันมาลงในเรื่องของความรักด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่แบบครอบครัวใหญ่ๆนะครับเอาแฟนมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือมีลุงป้าน้าอาอยู่ปีนี้นี่เครียดพอสมควรนะครับเพราะโดยเฉพาะช่วงหลังจากนี้นะครับเพราะว่าตามดวงแล้วนะครับมันอาจจะทำให้เหมือนกับมีเรื่องผิดใจกันระหว่างคนในครอบครัวการสื่อสารที่ผิดพลาดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เป็นปัญหาความรักมาถึงตัวเราแล้วก็คนราศีกรกฎเนี่ยชอบทำตัวเหมือนเป็นคนกลางนะครับคอยที่จะไกล่เกลี่ยเจรจาแต่บางทีความเดือดร้อนหรือว่าความทุกข์ก็ตกมาอยู่ที่ตัวเราได้นะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับโอกาสลุ้นในเรื่องของความรักเนี่ยมีเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ต้องอาศัยตัวช่วยนะครับลำพังดวงเราเองคนเดียวคงไม่ไหวนะครับอาศัยตัวช่วยจากเพื่อนก็ได้นะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับจะเป็นกองเชียร์ที่ดีให้กับคุณได้นะครับ
ของความรักราศีกรกฎครับเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ
ใกล้เคียงไหม
คือช่วงนี้ไม่ได้
โฟกัสเรื่องนี้
อะไรโฟกัสเรื่องนี้ครับก็
อารมณ์ประมาณนี้
ครับ
นะแต่ถ้าจะโฟกัส แล้วถ้ายังโสดอยู่ต้องใช้ตัวช่วยครับ
ครับโอเค
แล้วก็ตัวช่วยใช่
จะ เอามาคิด
ครับผมแล้วก็ตัวช่วยเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวด้วยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยตัวช่วยมันมักจะช่วยตัวมันเองเอาไปด้วย มันจะเอาของมันไปนะครับระวังด้วยนะอ่ะมาที่เรื่องสุดท้ายครับหนุ่มคริสครับมาเช็คดวงเรื่องของการเงินกันหน่อยดีกว่าดูซิว่าสภาพคล่องของหนุ่มคริสนะฮะรวมทั้งคนที่เกิดในราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างครับลุยเลยครับหมอช้าง
ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ถือว่าสบายๆนะครับจริงปีนี้เป็นปีที่มีรายจ่ายเยอะนะครับเพราะบางคนเนี่ยเอาเงินไปลงทุนไปต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือว่าทำกิจการร้านค้าใหม่นะครับคือมีเรื่องให้ใช้ตังค์เยอะแต่ข่าวดีอยู่ตรงที่ว่าคุณก็ยังพอมีเงินหาเงินหาทองได้นะครับดังนั้นใครที่อยู่ในราศีกรกฎดูดีๆนิดนึงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสัญญานะครับโอกาสที่จะมีข้อผิดพลาดนะครับหรือว่าในเรื่องของความหลงลืมนะครับบางทีลืมผ่อนลืมส่งค่างวดถูกค่าปรับค่าธรรมเนียมจะเกิดขึ้นได้บ่อยมากในช่วงหลังจากนี้ครับ
ครบเรียบร้อยนี่ก็เป็นดวงเรื่องของการเงินของคริสนั่นเองครับก็ต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเริ่มมีการผ่อนอะไรบ้างยังฮะชีวิตยังใช่ไหม
ตัวผมเองยังครับแต่มี
ยัง
มอไซค์ที่พ่อ
อ่าฮะ
ซื้อมาเพื่อที่จะให้ผมใช้ตอนกลับมาไทย
ครับ
กำลังผ่อนอยู่เดี๋ยวบอกพ่ออย่าลืมผ่อนนะ เผื่อลืม
<laughs> อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นดวงพ่อแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่ดวงของเรา
เผื่อมันย้อนมาที่ผมไงครับ
อ๋อก็เรียกว่าใกล้ๆกันใช่ไหมนะครับก็อยากให้คริสเนี่ยดื่มด่ำกับชีวิตช่วงของการยังไม่ต้องผ่อนอะไรตรงนี้ให้เต็มที่ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าคริสเข้าสู่โลกของการผ่อนแล้วเนี่ย โอ้ไม่รู้จะพูดไงกับชีวิตเหมือนเงินเข้าแล้วเป็นแค่สะพานอ่ะบัญชีเราอ่ะ
อืม
เป็นแค่สะพานอ่ะนึกภาพออกไหม
คือมันข้ามไป
ใช่เงินมาปุ๊บเราก็เฮ้ยเงินมาแล้ว และอันนั้นก็จะเรียกแล้วก็จะข้ามว่าเอ้าเงินไปแล้วเราก็จะลองเงินเข้ามาใหม่
ไปแล้ว
เละเทะชีวิตนะฮะก็นี่คือดวงทั้งหมดของหนุ่มคริสครับรวมทั้งคุณผู้ชมที่ชมอยู่ใครที่เกิดราศีกรกฎนะก็เช็คไปพร้อมกันเลยทีเดียวครับก็โดยรวมก็กลางๆทรงๆนะฮะก็มีดีบ้างก็จะมีต้องระวังบ้างอะไรประมาณนี้นั่นเองครับแล้วก็วันนี้เข้าสู่ช่วงท้ายรายการเจาะดวงล้วงดาวแล้วครับก็ยังไงอยากให้คริสเนี่ยฝากเนื้อฝากตัวครับฝากกับคุณผู้ชมได้เต็มที่เลยทีเดียวนะฮะขอบคุณแฟนคลับอะไรกันได้เต็มที่รวมทั้งช่องทางการติดต่อสื่อสารตามความเคลื่อนไหวของคริสนะเป็นโซเชียลต่างๆ
ครับ อืม ครับ
Facebook Instagram นะทั้งของทางเดอะสตาร์หรือว่าของส่วนตัวอะไรเงี้ยบอกได้เต็มที่เลยครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้และสนับสนุนนะครับหวังว่าจะติดตามชมผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนั้น มี ไอ แฟนคลับสร้างเป็นแฟนเพจ Facebook ก็เขียนคริสเป็นภาษาไทยวรรค The star 9 ครับ แล้วส่วน Instagram ก็มีเหมือนกัน Chafie C H A A F I E ครับส่วน Twitter @Chris L ตัวใหญ่แล้วก็ CHAAFE ก็คือ @ChrisLChef ครับ
นะฮะก็3ช่องทางนี้คริสก็เข้าไปโต้ตอบในนั้นด้วย
ครับ
นั่นเองนะครับก็จะได้ติดตามกันใกล้ชิดเลยว่าต่อจากนี้เดี๋ยวหนุ่มคริสจะมีไปโชว์ตัวที่ไหนแล้วก็จะไปเกิดความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับรวมทั้งตรงนี้เวลาหมดแล้วก็ขอให้คริสเนี่ยประสบความสำเร็จในเส้นทางของชีวิตที่ตัวเองตั้งใจหวัง
ครับ
นะครับขอให้ถ้าจะเป็นนักร้องก็ได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองโด่งดังยิ่งใหญ่ใหญ่โตไปเลยเฮ้งเฮ้งเฮ้งนะฮะวันนี้ขอบคุณคริสมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็เวลารายการหมดแล้วด้วยนะครับยังไงติดตามนะฮะกันได้ครับทุกวันศุกร์3
ครับ
ทุ่มตรงนะครับกับ starhoro.gmember.com กับรายการเจาะดวงล้วงดาวของเรานั่นเองครับวันนี้ผมโตโต้ต้องลาไปแล้วลาไปพร้อมหนุ่มคริสเลยครับสวัสดีครับ
นะครับ